สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักและรีวิวอย่างละเอียดกับขีปนาวุธ K H ห้าสิบห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งถือเป็นเวอร์ชั่นปรับปรุงใหม่ของระบบตำนานที่ถูกใช้เป็นกำลังหลักในการโจมตีระยะไกลละมาหลายทศวรรษ เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกขีปนาวุธยังคงมีลำตัวทรงกระบอกเพรียวบางพร้อมปีกพับได้ที่ออกแบบมาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์ขณะบินระดับต่ำ ขนาดกระทัดรัดช่วยให้สามารถติดตั้งกับเครื่องบินทิ้งระเบิดและเครื่องบินรบเชิงยุทธศาสตร์หลากหลายรุ่นได้ วัสดุที่ใช้เคลือบผิวถูกออกแบบมาเพื่อลดการตรวจจับด้วยเรดาร์ และโครงสร้างใหม่ที่แข็งแรงกว่าช่วยให้ทนทานต่อสภาพการรบที่รุนแรงได้ดีมากเมื่อพูดถึงสมรรถนะ K H ห้าสิบห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า สามารถทำความเร็วเดินทางได้ประมาณแมท ศูนย์จุดแปด ระยะปฏิบัติการมากกว่า สองพันห้าร้อย กิโลเมตร พร้อมระบบนำวิถีที่ผสานทั้งระบบเฉื่อยและการแก้ไขผ่านดาวเทียมเพื่อให้การโจมตีแม่นยำสูงสุด นอกจากนี้ยังสามารถบินในระดับต่ำเพื่อหลบหลีกการตรวจจับจากเรดาร์ และรองรับการติดตั้งหัวรบทั้งแบบธรรมดาและนิวเคลียร์ ทำให้มีความยืดหยุ่นสูงในการปฏิบัติภารกิจ จุดเด่นที่ไม่เหมือนใครคือการผสมผสานระหว่างต้นทุนที่คุ้มค่ากับพลังการทำลายล้าง แม้ว่าขีปนาวุธรุ่นใหม่จากตะวันตกหลายแบบจะมีราคาสูงลิ่ว แต่รุ่นนี้กลับนำความน่าเชื่อถือที่พิสูจน์แล้วมารวมกับเทคโนโลยีใหม่ในด้านการนำวิถีและการพรางตัว การออกแบบที่เป็นโมดูลช่วยให้ปอรับใช้ได้หลากหลายภารกิจ อีกทั้งยังต้านทานการก่อกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ดีทำให้สามารถเจาะระบบป้องกันภัยทางอากาศรุ่นใหม่ได้ดีกว่าหลายคู่แข่ง ด้วยประวัติการใช้งานอันยาวนานและการติดตั้งใช้งานในหลายประเทศ จึงทำให้ขีปนาวุธนี้ยังคงเป็นที่ไว้วางใจ ราคาของมันแม้จะแตกต่างกันไปตามสัญญาและการปรับแต่ง แต่ก็ถูกประเมินว่าต่ำกว่าขีปนาวุธร่อนระยะไกลของชาติตะวันตกส่วนใหญ่จึงถือเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าสำหรับบทสรุปขีปนาวุธ K H ห้าสิบห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่การอัปเกรด แต่เป็นการยืนยันถึงความทรงพลังขององค์การออกแบบที่พิสูจน์แล้วเมื่อผสานกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ มันมอบทั้งระยะไกลความแม่นยำความยืดหยุ่นและการพรางตัวในราคาที่แข่งขันได้สำหรับกองทัพที่กำลังมองหาขีปนาวุธที่เชื่อถือได้และมีขีดความสามารถสมัยใหม่ K H ห้าสิบห้า ยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ทรงพลังและน่าเกรงขามที่สุดในคลาสเดียวกัน